สวัสดีครับพบกันในเรื่องต้องรู้กับผมเกณฑ์สิทธิ์กันทจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่ายิ่งเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงรุนแรงเท่าไหร่บรรดาแก๊งต้มตุ๋นก็เริ่มกลับมาก่อเหตุระบาดหนักขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกันนะครับหากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีเรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยหลอกเหยื่อจนสูญเงินหลายแสนบาทเป็นข่าวมาแล้วขณะที่มีอีกหนึ่งรูปแบบของแก๊งต้มตุ๋นที่เริ่มกลับมาระบาดหนักช่วงนี้ก็คือเรื่องของแก๊งแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะครับเรื่องต้องรู้วันนี้ก็เลยจะนำกลโกงของแก๊งนี้มาตีแผ่ให้คุณได้รู้เท่าทันครับแก๊งแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับจะเป็นธุรกิจที่จะชักชวนคนมาสมัครเป็นสมาชิกครับโดยจะมีการโน้มน้าวด้วยแผนธุรกิจต่างๆให้ดูน่าเชื่อถือครับว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนสูงในเวลาอันสั้นที่สำคัญคุณจะต้องจ่ายค่าสมัครด้วยเงินจำนวนมากครับหลังจากสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับคุณจะต้องชวนคนมาสมัครเป็นสมาชิกใหม่เพิ่มเติมจากคุณโดยทุกครั้งที่คุณสามารถหาสมาชิกใหม่ได้นะครับคุณจะได้รับค่าหัวคิวหรือค่าคอมมิชชั่นครับจนได้รับเงินค่าสมัครในครั้งแรกคืนไปทั้งหมดและที่สำคัญครับสมาชิกทุกคนในเครือข่ายนี้จะต้องหาสมาชิกใหม่มาเพิ่มเติมจนเป็นเครือข่ายพีระมิดคล้ายๆลักษณะนี้นะครับ วันนี้เรื่องต้องรู้จะพูดถึงวิธีการสังเกตครับว่าสามข้อต่อไปนี้ธุรกิจไหนที่เข้าข่ายธุรกิจแชร์ลูกโซ่บ้างนะครับ เรามาดูข้อแรกกันนะครับธุรกิจแชร์ลูกโซ่จะมีลักษณะต่อไปนี้ครับ ข้อแรกค่าสมัครสมาชิกค่อนข้างสูงพร้อมกับบังคับให้คุณซื้อสินค้าหรือบริการในราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเพราะถ้าเป็นธุรกิจขายตรงจริงๆค่าสมัครจะไม่สูงมากครับเพราะเป็นเพียงค่าธรรมเนียมและค่าเอกสารเท่านั้น ต่อมาแชร์ลูกโซ่จะไม่เน้นขายสินค้าหรือบริการเท่าที่ควรแต่จะเน้นการหาสมาชิกใหม่ว่าหาได้กี่คนได้ผลตอบแทนกี่หมื่นกี่พันและสินค้าที่ขายบังหน้าก็มักเป็นของไม่มีคุณภาพไม่ระบุแหล่งผลิตที่ชัดเจนอวดอ้างสรรพคุณพิสดารเกินจริงและสุดท้ายรายได้ค่าตอบแทนไม่สมเหตุสมผลกับการทำงานเพราะไม่มีธุรกิจใดที่จะลงทุนต่ำแล้วให้ผลตอบแทนสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับขบวนการนี้จะนำเงินจากสมาชิกใหม่มาหมุนเวียนตอบแทนสมาชิกเก่าไปเรื่อยๆนะครับและเพิ่มสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันแต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับแชร์ลูกโซ่จะมีวงจรมีระยะเวลาของมันครับเมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะไม่สามารถนำเงินมาตอบแทนสมาชิกทั้งหมดได้บรรดามิจฉาชีพก็จะปิดกิจการแล้วหลบหนีไปพร้อมกับเงินของสมาชิกทุกคนสร้างความเสียหายอย่างที่เคยเกิดเป็นข่าวมาแล้วนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมไม่อยากตกเป็นเหยื่อของแก๊งแชร์ลูกโซ่วันนี้เรามีวิธีการในการสังเกตลักษณะเข้าข่ายของแก๊งแชร์ลูกโซ่สามข้อด้วยกันนะครับโดยข้อแรกก็คือค่าสมัครแพงข้อสองเน้นการหาสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและข้อสามผลตอบแทนสูงเกินจริงครับ แต่บางคนนะครับรู้ทั้งรู้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่แต่พอเห็นตัวเลขกำไรก็อดไม่ไหวที่จะเข้าไปเสี่ยงสุดท้ายก็หมดเนื้อหมดตัวครับเพราะต้องไม่ลืมว่าแชร์ลูกโซ่เป็นธุรกรรมที่มีไว้สำหรับเชือดคนโลภและพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ